สวัสดีค่ะ วันนี้น้องบัวแก้วนะคะ จะมาพาพี่ๆไปชมบ้านของน้องนะคะ ก่อนจะไปดูในบ้านไปดูรอบๆบ้านกันหน่อยนะคะ ว่ารอบๆบ้านของน้องนั้นมีผักอะไรบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะพี่ดูสิคะพี่ๆขนาดประตูบ้านยังมีผักเลยค่ะ ผักหมักอบ <laughs> ไม่รู้ที่ไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วก็นี่ก็มีค่ะ หมักฝรั่งใช่ไหมคะที่ไทยเขาเรียก แต่ที่เชียงตุงเรียกหมักเก๋งหรือว่าหมักก่านะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีต้นมะขามด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ดูอันนี้ก็คือต้นผักทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยเป็นผักทั้งหมดเลยค่ะ ไม่รู้ว่าที่ไทยเขาเรียกอะไรเนาะ ต้นหมักน้ำนี่ค่ะ มันกำลังจะออกหลอกนะคะ เนี่ยค่ะ หลอกมันกำลังเล็กๆนะคะ ข้างบนมีลูกอยู่นะคะ แต่ว่าคงกล้องคงมองไม่เห็นมั้งคะ
ไม่เห็นค่ะ มันมืดไปหมดเลยค่ะ
นี่ไงคะ นี่ไงคะ ดูสิลูกใหญ่ๆเนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้คือเขาเรียกว่าหมักน้ำนะคะ แต่ไม่รู้ที่ไทยเขาเรียกอะไรนะคะ ผักก็มีนะคะ หมักผักหมักผักนี่ไม่รู้ว่าที่ไทยเขาเรียกอะไรนะคะ ผัก
พักทอง
ว่าผักทองหรือเป็นหมักแห้ง
โอ้ย
ผักนะคะ
หมักพัก หมัก
ข้างบนนั่นนะคะข้างบนหลังคา
<laughs> เนี่ย
เป็นผักนะคะ
อ๋อคือว่า อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว กูคิดว่า
นี่เลย
น่าจะห้องเหมือนกันนั่นแหละ มันก็
นี่ค่ะ ต้น
มะระ
มะระเหรอ
ใช่มะระ
หมักหอย
เออ
หมักหอย
นั่นแหละ
นี่ค่ะลูกของมันกำลังเล็กๆนะคะ
มันคือมะระขี้นกเหรอ
มะระขี้นก
ใช่เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ
มะระขี้นกนี่ไงคะฟักทอง
เออ
ข้างในมีลูกใหญ่ๆอันนี้คือลูกเล็กๆของมันนะคะรอบๆบ้านของน้องก็จะมีผักทุกชนิดผักที่ ปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็จะมาดู ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นี่ไงคะ ผักทองอันนี้คือผักทองทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย ผักทองแล้วก็มะละกอก็มีนะคะ ส่วนนี้ค่ะ ตำลึงถ้าใครได้คิดกินแล้วก็อย่าลืมคิดถึงน้องบัวแก้วด้วยนะคะ อันนี้คือผัก เป็นผักตาม จะบอกว่าไง ตามรั้วบ้านของน้องบัวแก้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เป็นผักที่กินได้ทั้งหมดเลยนะคะ ถึงเราจะไม่มีตังค์ในกระเป๋าสักบาทเดียว เราก็สามารถอยู่ได้ เพราะว่าที่เชียงตุงเรามีข้าวมีผักตามรั้วบ้านนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาไปดูในสวนของน้องบัวแก้วนะคะ ว่าปลูกอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ ไปเลยค่ะ เดินกลับที่เดิมนะคะ กลับไปที่เดิม ดูสิคะ ต้นกล้วยก็มี นี่ค่ะ หัวใหญ่ได้ใหญ่บานเลยเนาะ คือสังไข่กินทำเมื่อเรา
มันมีใครกินกะ
ใครกิน
มันมีใครกินกะ
มาโอมนี่จะเลี้ยวเป็นไม่ขี่มันรวยสนอนรวยไล่ไปไล่มาหลอกคน
เจอ
ไปไล่มา
กล้องสรุดเนี่ยที่ตายสอง
ใช่ ใช่ ก็สะดุดล้ม
นี่นะคะ มะเขือก็มี นี่ไม่รู้ว่าที่ไทยเขาเรียกอะไรนะคะ
ห้องอย่างข้างบนว่า
จะบอกว่าที่นี่เขาเรียกว่าหมากน้อยงาจ่าง หรือว่ามะยมปะตีว่ะ นี่ก็มีนะคะ แล้วก็มะเขือเทศแบบเล็กๆ แบบที่เขาปลูกตามหมู่บ้านนะคะ
ดูไปดูใกล้ๆ
มะเขือเทศเล็กๆ นะคะ อันนี้คือสวนครัวแบบ ทางในสวนครัวของน้องนะคะ ปลูกเอาไว้ แล้วก็คือรอบๆ บ้านของน้องมีผักนะคะ มาเลยค่ะ
ตามไปอยู่ค่ะ ต้องเดินประตูเอา
นะคะ ผักตัวใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
นี่นะคะ สวนครัวปัจจุบันของน้องบัวแก้วนะคะ หน้าตาก็จะมาประมาณนี้นะคะ ตอนนี้น้องก็ปลูกอันนี้คือหอมนะคะ หอม แล้วก็อันนี้พริก พริกนี่พี่ทิพย์เขาก็เคยมาเก็บนะคะเนี่ย พี่ทิพย์เขาเคยมาเก็บนะคะพริกอันนี้ คือต้นมันยังไม่ตายค่ะ มันยังออกลูกแบบตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ อันนี้ไม่รู้ที่ไทยเขาเรียกผักอะไรนะคะเนี่ย เนี่ย
ไปดู
ไม่รู้ว่าที่ไทยเขาเรียกผักอะไรนะคะ ดูอันนี้แปลก แปลกจัง ทำไมมันเป็นสีเนี้ย
ไม่รู้อะ
ไม่รู้
ไม่รู้อะ
<laughs> แต่ที่นี่เขาเรียกว่า ผักโถน้อย ผักโถน้อย เขาเอาไปใส่ข้าวพื้น ข้าวซอย ใส่อะไรเยอะแยะเลยค่ะ ผักโถน้อยนี้นะคะ ดูสิคะ ตามรั้วบ้านมีแต่ผักนะคะ มีแต่ผัก เป็นผัก ผักกับผัก ผัก ผัก มีแต่ผัก แต่ไม่มีเนื้อเลย <laughs> ไม่มีเนื้อ ไม่มีหมู ไม่มีไก่เลย ไก่เป็นตัวที่วิ่งตามบ้านนี่มีนะคะ แต่ว่าเนื้อไก่นี่ไม่มีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู พาไปดูในบ้านนะคะ โอ้ นี่ไง ฟักทอง คุณบอกว่า ฟักทอง ฟักทอง เดี๋ยวโดนเนาะ อันนี้คือเล้าไก่ เล้าไก่ <laughs> เล้าไก่นะคะ ไปเลยค่ะ
ไปเลย ต้องปิดประตูก่อนไหม
ปิดประตูก่อนไหม ใช่ เราต้องปิดประตูก่อน
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
นี่ไง อันนี้ไม่รู้ว่าใครรู้จักหรือเปล่านะ
คืออะไร
ต้นงาพุก
อ๋อ
ต้นงานะคะ ที่เขาทำ ช่วงนี้มันหน้าหนาวแล้วเนาะ ทำข้าวพุกก็ต้องมีงาพุกนะคะ อันนี้คือต้นงาพุกนะคะ ถ้าหากว่าเวลาเราเผาข้าวหลามนะคะ เราเอาไว้เนี่ย ไปอันปิดปากข้าวหลามนะคะ มันข้าวหลามของเราก็จะมีกลิ่นหอมๆนะคะ เนี่ย ไว้เนี่ย ดีนะคะ <laughs> มีติดบ้าน
มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างเลย ใช่แล้วค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ
ที่บ้านมีทุก
นี่ไงคะ เป็ดไก่ ที่พูดถึงตะกี้ค่ะ
เป็ดกับไก่
เป็ดกับไก่ เลี้ยงไก่ด้วย มีเป็ดด้วยนะคะ มีไก่มีเป็ดนะคะ ในบ้านของน้องก็มีทุกอย่างนะคะ มีผัก มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ แล้วก็ คือยังไงอะคือมันเป็นของธรรมชาติ แบบของแบบ ไม่มีสารเคมีอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ เป็ดไก่ก็เลี้ยงข้าวแบบธรรมดาไม่ได้เลี้ยงอาหารอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นผักที่ปลอดสารพิษทั้งหมดเลยนะคะ ในรอบๆบ้านของน้องบัวแก้วนะคะ ยูทูบเบอร์ทั้งหลายที่เขามาเยี่ยมน้องบัวแก้วเขาก็จะได้ผักติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะคะ ก็ขออยู่แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้านะคะ ว่าน้องบัวแก้วจะไปทำอะไร จะไปที่ไหนนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ